เวลา 9 นาฬิกาวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏานซึ่งช้ากว่าประเทศไทย1 ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติพาโรเมืองพาโรราชอาณาจักรภูฏานเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏานระหว่างวันที่ 25-28 เมษายน 2568 ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือ State Visit ครั้งแรกในรัชสมัยหลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่ 1 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วย ท่าอากาศยานนานาชาติพาโรเป็นสนามบินแห่งเดียวของราชอาณาจักรภูฏานอยู่ห่างจากกรุงทิมพูซึ่งเป็นเมืองหลวงประมาณ 50 กิโลเมตรตั้งอยู่ในหุบเขาลึกที่ระดับความสูง 2,235 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลล้อมรอบด้วยภูเขาที่สูงถึง 5,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานของโลกที่มีความยากที่สุดในการนำเครื่องขึ้นและลงจอด โดยนักบินที่ทำการบินมายังสนามบินแห่งนี้ต้องได้รับการฝึกอบรมพิเศษและได้รับใบอนุญาตเฉพาะต้องมีทักษะที่ชำนาญด้านการควบคุมเครื่องบินด้วยตัวเองเพราะระบบนำร่องอัตโนมัติไม่สามารถช่วยได้เต็มที่ การบินหลบภูเขาเข้าไปตามร่องเขาอาจเจอลมในร่องเขาที่มีโอกาสแปรปรวนได้มากกว่าลมในพื้นที่เปิดราบทำให้การควบคุมเครื่องบินยากยิ่งขึ้นทำให้นักบินยิ่งต้องใช้ทักษะการบังคับเครื่องบินที่แม่นยำเพื่อการลงจอดอย่างปลอดภัย ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางมาคาวดีสุมิตรเหมาะปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรภูฏานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและกราบบังคมทูลเบิกนางอูเกนโชสมอธิบดีกรมพิธีการทูตราชอาณาจักรภูฏานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลเชิญเสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่ง ราชอาณาจักรภูฏานหรือภูฏานในภาษาซงคาซึ่งเป็นภาษาประจำชาติภูฏานแปลว่าแผ่นดินอันสูงส่งแต่ชาวภูฏานเรียกชื่อประเทศของตนว่าดรุกยุนหมายถึงดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า โอกาสนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานถวายผ้าแพรคล้องพระหัตถ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานถวายผ้าแพรคล้องพระหัตถ์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามธรรมเนียมท้องถิ่นในการรับเสด็จของราชอาณาจักรภูฏานเป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาดีจากผู้ให้ไปยังผู้รับ มักใช้มอบให้แขกสำคัญในพิธีกรรมทางศาสนาและแขกสำคัญผู้มาเยือน ในการนี้ทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานบริเวณเชิงบันไดเครื่องบินพระที่นั่ง แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวกองทหารเกียรติยศ โดยการเสด็จพระราชดำเนินมารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณท่าอากาศยานนานาชาติพาโรของสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานนับเป็นการถวายพระเกียรติอย่างสูงสุดต่อพระราชวงศ์ไทยและประเทศไทย มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏานเป็นคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายภูฏานเช่นดาโชเคชังวังดีรองประธานองคมนตรีราชอาณาจักรภูฏานนายคินซังดอจิเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทยเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายไทยและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ สำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวานและพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้วราชองครักษ์ประจำพระองค์ โอกาสนี้สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเพมาโกะทิมพูซึ่งฝ่ายภูฏานจัดถวายเป็นโรงแรมที่ประทับ โดยเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 มิถุนายน 2534 ตามพระราชสารทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4 การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานในครั้งนี้เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานในครั้งที่2สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองพระราชวงศ์และสองประเทศ ทั้งนี้ฝ่ายภูฏานได้จัดจุดพักรถระหว่างทางเสด็จพระราชดำเนิน2จุดได้แก่บริเวณหมู่บ้านวังซิซินากรุงทิมพู โดยประชาชนในพื้นที่และตำบลใกล้เคียงนำพืชผลทางการเกษตรที่ได้จากการเก็บเกี่ยวเช่นข้าวสารพันธุ์พืชไข่และเครื่องหอมมาจัดแสดงซึ่งเป็นประเพณีการต้อนรับตามธรรมเนียมท้องถิ่นของภูฏานสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการทำเกษตรกรรมที่ไม่เพียงทำเพื่อการดำรงชีพแต่ยังเป็นการจัดเตรียมพืชพันธุ์ธัญญาหารเพื่อการสักการะบูชาเทพเจ้าซึ่งเป็นวิธีการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นการกล่าวคำอวยพรแก่ผู้มาเยือนผ่านคำอธิษฐาน พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรม และประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณซุ้มประตูกรุงทิมพูโดยได้ทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมประกอบเพลงท้องถิ่นโดยชาวภูฏานมีความเชื่อว่าประเทศภูฏานได้รับการคุ้มครองจากเทพเจ้าท้องถิ่นอันทรงพลังจากทุกสารทิศ แต่ละชุมชนมีการเต้นรำบทเพลงเครื่องนุ่งห่มและการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เพื่อบูชาเทพเจ้า บทเพลงเหล่านี้มักมีที่มาจากคำสอนของนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตซึ่งชาวภูฏานให้ความเคารพนับถือโดยเรียบเรียงขึ้นเป็นพิเศษใช้แสดงเพื่อต้อนรับแขกคนสำคัญเพื่อให้ความมั่นใจแก่ผู้มาเยือนว่าจะได้รับการต้อนรับอันอบอุ่นตลอดการเยือนช่วยให้ผู้มาเยือนรับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณของดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติพาโรเมืองพาโรไปยังกรุงทิมพูมีนักเรียนและประชาชนชาวภูฏานประมาณ 15,000 ถึง 20,000 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมโบกธงชาติไทยและภูฏานรวมทั้งมีการประดับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชาธิบดีตลอดสองข้างทางเพื่อถวายพระเกียรติ เวลา 11:21 น.รถยนต์พระที่นั่งถึงยังโรงแรมเพมาโกะทิมพูซึ่งฝ่ายภูฏานจัดถวายเป็นโรงแรมที่ประทับโดยมีพระขนิษฐาในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานได้แก่เจ้าหญิงชิมิยังซอมวังชุกเจ้าหญิงโซนามเดเชนวังชุกเจ้าหญิงเดเชนยังซอมวังชุกเจ้าหญิงเคซังโชเดนวังชุกและเจ้าหญิงยูเฟมมาโชเดนวังชุกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ นอกจากนี้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏานได้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและพัฒนาทักษะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานและคมนาคมปลัดกระทรวงการต่างประเทศปลัดกระทรวงสาธารณสุขรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานและเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้แก่ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงธากาผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงนิวเดลีเลขานุการโทสถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากา กงสุลใหญ่กิติมศักดิ์ณกรุงทิมพูชุมชนคนไทยในราชอาณาจักรภูฏานและเจ้าของโรงแรมเพมาโกะทิมพูเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 6:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานสวภาสภากาชาดไทยเขตปทุมวันในการนี้ทรงวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงบาตรพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรสภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 132 ปี ทั้งนี้เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2436 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามและทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์อีกทั้งยังทรงให้แต่งตั้งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเป็นสภาชนนีและสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นสภานายิกา ต่อมาในปี 2449 เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดสยามและในปี 2482 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทยจนถึงปัจจุบัน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเตรียมความพร้อมเพื่อผู้ประสบภัยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยกราบบังคมทูลเบิกคณะบุคคลเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกุญแจคลังสัมภาระผู้ประสบภัย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยและพระราชทานกุญแจคลังสัมภาระผู้ประสบภัยให้แก่ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย คลังสัมภาระผู้ประสบภัยมีโครงสร้างเป็นแบบน็อกดาวน์ไม่ต้องการใช้พื้นที่สามารถถอดประกอบได้จะสร้างขึ้นเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมีการจัดเตรียมคลังสัมภาระผู้ประสบภัยไว้เพื่อสำรองเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับความต้องการที่เร่งด่วนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นที่จัดเก็บชั่วคราวสำหรับสิ่งของบริจาคก่อนคัดแยกประเภทตรวจเช็ควันหมดอายุก่อนส่งให้ผู้ประสบภัยตามความจำเป็นเร่งด่วน เวลา 9:15 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครทรงเปิดหน่วยผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือซาฟแห่งแรกของประเทศไทยของกลุ่มบริษัทบางจากที่เป็นพลังงานทางเลือกสำหรับโลกที่ยั่งยืนช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอุตสาหกรรมการบินซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ทันทีโดยอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกโดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ซึ่งการผลิตซาฟบริสุทธิ์หรือนีซาฟสามารถผลิตได้จากน้ำมันใช้แล้วจากการปรุงอาหารและวัตถุดิบทางเลือกอื่นๆซึ่งมีประโยชน์หลายด้านอาทิลดการปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมจากการทิ้งน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วไม่ถูกต้องและป้องกันการใช้ซ้ำที่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เป็นสารอันตรายที่มีผลเสียต่อสุขภาพ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างรายได้เสริมจากการขายน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้ว มีกระบวนการผลิตภายใต้ระบบที่ได้รับการรับรองในระดับสากล โดยน้อมนำแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาพลังงานทดแทน และการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสู่การพัฒนานิซาฟที่มีศักยภาพในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่า80%เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงดั้งเดิม เป็นการสนับสนุนการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของอุตสาหกรรมการบิน สำหรับการจัดหาวัตถุดิบในการผลิตนิซาฟและจัดทำโครงการทอดไม่ทิ้ง รับซื้อน้ำมันใช้แล้วจากการปรุงอาหารจากครัวเรือน ร้านอาหาร และสถานประกอบการต่างๆ ณ สถานีบริการน้ำมันบางจากทั้ง 298 แห่งทั่วประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเฝ้าทูลละอองพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ 24 เมษายน 2568 เวลา 8:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเท่ากับไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องสุภัตรา1โรงแรมสุภัตราเวียงจันทร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพวาดสีน้ำภาพประตูไซ ผลงานของนายหงสาโคสุวรรณศิลปินที่มีชื่อเสียงของลาว และพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 เมษายน 2568 จากนั้นเสด็จออกณห้องสุภัตรา 3 พระราชทานพระราชวโรกาสให้ตัวแทนภาคเอกชนไทยทั้ง 9 บริษัทที่มีบทบาทสนับสนุนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในลาวให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศและส่งเสริมสายสัมพันธ์ไทยลาวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 70 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 12:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยมีนายทองสวรรค์พรหมวิหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีเกียรติยศนายอุตมะสิทธิพงศ์อธิบดีกรมพิธีการทูตนายคำพันธ์อ่นลาวันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยนางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการการเสริมสร้างอนาคตที่มีสุขภาวะที่ดีขึ้น 25 ปีความร่วมมือไทยลาวด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริมีพระราชดำริว่าเรื่องสุขภาพสุขภาวะของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญยิ่งต่อความมั่นคงความเจริญของบ้านเมืองจึงได้ทรงพระราชอุตสาหะพยายามให้มีโครงการความร่วมมือกับลาวด้านนี้มาเป็นเวลายาวนานถึง 25 ปีทำให้ลาวมีบุคลากรที่ดีเกิดการเรียนรู้ ปัญหาทางสุขภาพสุขภาวะผู้ที่ได้รับการอบรมสามารถนำความรู้ไปสานต่อทำวิจัยด้านต่างๆเพื่อให้คุณภาพชีวิตการรักษาพยาบาลดีขึ้นโดยลำดับ ทางฝ่ายไทยก็ได้ประโยชน์ได้เห็นปัญหาได้ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งนักวิจัยไทยและลาวมีการเขียนรายงานทำวิจัยมีพระราชดำริด้วยว่าควรนำไปตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติด้วยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกไม่ใช่มีประโยชน์แต่ลาวและไทยเท่านั้นความสัมพันธ์เช่นนี้ยังรวมถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมที่ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณได้เห็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่ร่วมกันระหว่างไทยลาวความเข้าใจศิลปะทำให้เข้าใจคติความเชื่อซึ่งกันและกันส่วนการที่ได้พบนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้โครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์สามารถดำเนินการได้อย่างดีการเจริญสัมพันธไมตรีความเข้าใจกันทางวัฒนธรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนโดยรวมนี้เป็นพลังที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนให้สังคมมีสุขภาพสุขภาวะที่ดีเป็นกำลังพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญและสงบสุขได้ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบและศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก 22 ทำให้เห็นว่าลาวพยายามส่งเสริมและแก้ปัญหาด้านการศึกษาให้แก่เด็กตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษาปลูกฝังนิสัยทั้งด้านวิชาการการเกษตรและบัญชีรวมทั้งให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพและสุขภาวะเพื่อสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพเป็นรากฐานของประเทศที่สำคัญยังสนับสนุนการศึกษาเพื่ออาชีพเน้นด้านเกษตรกรรมเพราะเกษตรกรเป็นกำลังสำคัญในการผลิตอาหาร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในงานรัฐพิธีวันคล้ายวันสวรรคตประจำปี 2568 เวลา 9:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องในงานรัฐพิธีวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2568 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อปี 2133 ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถและมีพระอัจฉริยภาพทางการรบด้วยการกระทำยุทธหัตถีในการกอบกู้เอกราชของชาติทำให้ประเทศชาติดำรงเป็นปึกแผ่นจนถึงปัจจุบัน พระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2148 สิริพระชนมพรรษา 50 พรรษา คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ 25 เมษายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคตและจัดงานรัฐพิธีเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าโรงงานผลิตน้ำหนองหอยการปรับปรุงร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพและร่วมประชุมพิจารณาแผนการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตน้ำดื่มหนองหอยซึ่งในปี 2566 ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ดำเนินโครงการผลิตน้ำดื่มน้ำแร่เพื่อต่อยอดโรงผลิตน้ำดื่มเดิมให้สามารถรองรับความต้องการของผู้บริโภคเพิ่มการผลิตน้ำแร่จากธรรมชาติโดยกระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยด้วยระบบน้ำแร่ธรรมชาติและระบบ Reverse Osmosis นำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่ผ่านการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานน้ำสำหรับบริโภคเป็นน้ำแร่ที่ผ่านชั้นหินระดับความลึกกว่า 100 เมตรและคงคุณค่าแร่ธาตุสำคัญปัจจุบันดำเนินงานคืบหน้าร้อยละ 95 สามารถผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดด้วยกำลังการผลิตสูงสุดถึง 12,000 ขวดต่อชั่วโมง และติดตามความก้าวหน้าการปรับปรุงร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นหนึ่งใน 23 สาขาของร้านโครงการหลวงโดยมีแผนปรับปรุงพื้นที่ให้มีเอกลักษณ์มีความทันสมัยสะดวกต่อการให้บริการและรองรับลูกค้าคณะอาจารย์และนักศึกษาที่เพิ่มมากขึ้นมีความคืบหน้าการดำเนินงานร้อยละ 35ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการประชุมพิจารณาร่างแผนการดำเนินงานของสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ณห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขยายองค์ความรู้จากพื้นที่สูงทางภาคเหนือสู่พื้นที่ราบสูงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือสร้างชุมชนที่ยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้แผนกลยุทธ์ระยะ 3 ปี 2568 ถึง 2570 ประกอบด้วยการวิจัยและพัฒนาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการใช้พื้นที่สปก.เพื่อการเกษตรตามกฎหมายการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้และการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับโครงสร้างพื้นฐานและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม พร้อมกันนี้องคมนตรีได้ร่วมหารือแนวทางการปรับปรุงโรงงานแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์ศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงกรุงเทพและเชียงใหม่ เพื่อยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพการดำเนินงาน องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ว่าการอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ จากนั้นเป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 888 ชุดเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ต่อไป จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดเหตุวาตภัยและพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่ 19-21 เมษายน 2568 มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 5 อำเภอได้แก่อำเภอธวัชบุรีอำเภอเสลภูมิอำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภอเชียงขวัญและอำเภอจางหารมีราษฎรได้รับความเสียหาย 888 ครัวเรือน โดยจังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนั้นลงพื้นที่ตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ครอบครัวที่ประสบวาตภัยซึ่งมีผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในความดูแลจำนวน 3 ครอบครัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชนะชัยวรมาลีเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ที่อยู่ในความอุปการะและเจ้าหน้าที่ 214 คนณสถานสงเคราะห์เยาวชนมูลนิธิมหาราชจังหวัดปทุมธานี ซึ่งให้การอุปการะเด็กและเยาวชนชายอายุระหว่าง 6-18 ปีที่ประสบปัญหาทางสังคมตลอดจนดูแลและส่งเสริมคุณภาพชีวิตโดยจัดการศึกษาในระดับชั้นเด็กเล็กจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และฝึกวิชาชีพต่างๆและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงจันทนีธนรักษ์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ที่อยู่ในความอุปการะและเจ้าหน้าที่จำนวน 158 คนณสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรจังหวัดปทุมธานีในการนี้เยาวชนที่อยู่ในความอุปการะได้แสดงการเต้นประกอบเพลงจับมือกันไว้ซึ่งเป็นการแสดงที่จะไปโชว์ในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จากโครงการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูปลูกป่าชายเลนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 2 ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับจังหวัดสมุทรสาครจัดโครงการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูปลูกป่าชายเลนเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงส่งเสริมด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนและเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการรวมถึงนักศึกษาและบุคลากรราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตลอดจนประชาชนให้ตระหนักถึงการเป็นจิตอาสามีส่วนร่วมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมและเห็นความสำคัญในการฟื้นฟูธรรมชาติป่าชายเลนอย่างจริงจัง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวัฒนิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ